ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยครับ ภาพสวยมากเลยนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกัญชรส นาคสินนะคะ อยู่ศิลปากรปีที่ห้าค่ะ คณะจิตรกรรมค่ะ
ครับผม วันนี้ภาพของเราที่เอามาเนี่ยที่ได้รับรางวัลเป็นภาพอะไรเล่าให้ฟังนิดนึงครับภาพของใคร
ค่ะ เป็นภาพของหลานของหนูเองค่ะ หนูพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า เป็นเกี่ยวกับเรื่องสงครามค่ะ เด็กคนหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ปกติค่ะ แต่วันหนึ่งเขาพบผลกระทบเกี่ยวกับสงครามทำให้เขาต้องเอาตัวรอดค่ะ ซึ่งเด็กทุกคนและผู้คนทุกคนไม่ควรที่จะมาเจอเรื่องราวแบบนี้ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราภาพว่าวาด portrait แหละ แต่ว่า background เราเราสะท้อนในเรื่องของสงครามความโหดร้ายของสงครามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเลือกใช้สีแดงมาแทนในตัวนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในส่วนตัวนี้
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทีนี้พูดถึงตัวหลานก่อน ความน่ารักของหลาน หลานอายุเท่าไหร่ครับ หลานกี่ขวบเอ่ย
อ่า ประมาณสิบกว่าขวบค่ะ
ประมาณสิบกว่าขวบแล้วก็วาดเป็นวาดเป็นแบบ
ค่ะ
อันนี้เป็นเทคนิคอะไรครับ
เป็นสีน้ำมันบนผ้าใบผสมแคนวาสแล้วก็ลินินค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นเป็นเป็นเทคนิคสีน้ำมันเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จับตัวหลานมาเป็นแบบใช่ไหมครับบอกเขาว่าน้าหรืออาจะวาดรูปใช่ไหมอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาโอเคไหมยังไง
โอเคค่ะ
แล้วเขาก็ภาพนี้คือเราถ่ายบันทึกไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ่ายแล้วก็วาดด้วยค่ะ
ก็คือคือเสื้ออาจจะเป็นเสื้ออื่นแต่เรามาแต่งเติมเอง
อ๋อไม่ค่ะ ชุดหนูทำเองค่ะ
อ๋อ เราให้เขาใส่เองใช่ไหมชุดชุดมัน
ใช่ค่ะ
concept มันเหมือนอะไรชุดกันกัมมันตภาพรังสีอะไรประมาณนี้
ก็ใช่ค่ะ แต่ว่าชุดนี้หนูเปรียบเสมือนเหมือนเด็กที่เขาได้รับของขวัญจากพ่อแม่ค่ะ แต่พอเกิดสงครามเขาก็ต้องเอาตัวรอด เขาเลยเอากระดาษนี้มาคลุมเพื่อจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วตัวหน้ากากนี่ของจริงไหมหรือมาเติมของจริงให้เขาแขวนอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ของจริงค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าจริงแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ส่วน background เนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องสงครามแหละเมืองปรักหักพังเอามาจากไหนครับ
ใช่ค่ะ อันนี้หนูเอามาจากแบบภาพสงครามจริงๆค่ะ
ภาพสงครามจริงๆแล้วก็มามาลงให้มันเป็น impress นิดๆอ่าแล้วก็มีมีเครื่องบินรบ
ค่ะจากหลายทั่วประเทศค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเราระบุไหมว่าเป็นสรภูมิสมรภูมิที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าสงครามทั่วไป
สงครามทั่วไปค่ะ ที่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ภาพนี้มันมันมันแสดงความน่ารักแต่ว่า background มันคือความโหดร้ายประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่าประเด็นไหนที่กรรมการเขาเลือกให้ภาพนี้เป็นภาพที่ได้รางวัลนะครับผมลองเล่าให้ฟังในความคิดเราอะ
ค่ะ ถ้าในส่วนตัวหนูนะคะ หนูคิดว่าจะเป็นเรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ ที่เกิดขึ้นกับประเทศเราและประเทศอื่นๆค่ะ ที่เด็กทุกคนไม่ควรที่จะมารับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ทุกคนล้วนที่ต้องใช้ชีวิตปกติค่ะ ได้เรียนหนังสือได้อยู่ครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ค่ะ
ครับผมภาพนี้ใช้เวลานานไหมครับเพราะว่ามันเป็นสีน้ำมันมันอาจจะต้องรอแห้งรออะไรประมาณกี่เดือนเอ่ย
ใช่ค่ะ ประมาณสองเดือนได้ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่รู้ข่าวประกาศหรือว่าเราเราตั้งใจวาดไว้อยู่แล้ว
อ่า เพิ่งรู้ข่าวประกาศแล้วก็วาดขึ้นมาค่ะ
อ๋อแล้วก็เราก็วาดเลยใช่ไหมครับอันนี้เวลาลงลงเป็น
ใช่ค่ะ
layer อาจจะเป็นตัวแบบก่อน ใช่ไหมแล้วแล้วเทคนิคที่เป็นภาพเหมือนเนี่ยเราเราเหมือนเด๊ะเลยเรามีทักษะทางด้านนี้มาก่อนเลยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเรียนด้านนี้มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เวลาเวลาเราเน้นความสำคัญของความเหมือนของหน้าคนน่ะภาพ portrait บุคคลน่ะเราเราเน้นในจุดไหนเป็นหลักครับ
หนูเน้นสายตาเป็นหลักค่ะ
สายตาดวงตาเป็นหลักใช่ไหมครับให้ถือสื่ออารมณ์ออกมาทางสายตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วน้องเขาร้องไห้จริงไหม
อ่า ไม่ได้ร้องจริงๆค่ะ แต่หนูเก็บภาพอีกที่เขาร้องไห้ค่ะหลาย
อ๋อ
ๆ มุมแล้วก็มารวมประกอบกันค่ะ
อ่ามามามารวมประกอบกันใช่ไหมครับน่ารักแต่แล้วสีผิวน้องเขาประมาณนี้ผสมผสมสีเองหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าครับผมทำไมเลือกสีแดงอ่ะโหดรู้ว่ามันโหดร้ายแต่จริงๆสีที่แสดงความโหดร้ายมันก็ยังมีอีกหลายสีทำไมเราเลือกสีแดง
ค่ะ ถ้าส่วนตัวหนูหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พอดูแล้วรู้สึกร้อน
อ๋อร้อน
รู้สึกเป็นไฟแล้วเป็นสงครามค่ะ หนูเลยเอาเลือกมาใช้ค่ะ
เราเลือกมาใช้ตรงนี้เนอะน้องเขาน่ารักเนอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปกตินี่ยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ยังเรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่เรียนเรียนสาขาไหนอะไรประมาณ
อยู่คณะจิตรกรรมศิลปากรค่ะ
อ๋อก็เป็นจิตรกรรมเราก็จะมีทักษะตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับตัว
ค่ะ
background ข้างล่างนี่สวยจังเลยผสมสียังไงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่า ตรงนี้หนูใช้
ไล่ไล่เฉดไล่อะไรหรือว่ามันเป็น layer
อันนี้เป็น layer ค่อยๆซ้อนขึ้นมาค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นรถถังเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องบินรบบินไปทางเดียวกันแล้วก็มีซากปรักหักพังสวยครับเลือกสีได้สวยมาก
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับขอให้ประสบความสำเร็จนะขอให้ได้รางวัลในปีต่อๆไปขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับแสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ